สวัสดีทุกคนด้วย วันนี้เราอยู่ในเกมฉลามอีกแล้ว วงเล็บ แต่ไม่ใช่เกมเดิม แต่เป็นค่ายเดียวกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะแยกเกมทำไม โอเค ดีๆละ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Hungry Shark World นั่นแหละนั่นแหละ <sighs> มาเริ่มเล่นกันเลย Eat to Survival กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน หรือมันอยู่เพื่อกินกูก็ไม่รู้เหมือนกัน กูมาแล้วภัยพิบัติแห่งโลกใบนี้ กูแหละโหดที่สุดในทะเล มานี่อู้รู้สึกว่ากราฟิกมันจะดูแบบ ดีกว่าแบบภาคก่อนนะ ภาคที่แบบเล่นไปสองคลิปอะนั่นแหละ นั่นแหละ รู้สึกว่าแบบกราฟิกมันจะดูซับซ้อนอะไรมากกว่า แล้วแบบดูดิ โกรัสมาโคตรง่ายเลย รู้สึกว่าเกมนี้ก็น่าจะฟาร์มง่ายกว่านะ แล้วดูนี่สิ โอ้ยโกรัชรัวๆ มีซากรถถังด้วยให้ตายสิ โคตรเจ๋งเลย อ่ะฮะ หลังจากนั้น แดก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 เข้าไป จืบ เอ้ยเหี้ย ต้องการฉลามไซส์ S ฉลามเกมนี้มันไม่ได้แบบเป็นแบบแยกละตัวเหรอเขาเขียนว่าฉลามไซส์ S แสดงว่ามันเป็นประเภทหมวดหมู่โอเค อันนี้ปุ่มอะไรวะเนี่ย shark ฉลาม โอเคโอ้โหฉลาม อย่างเยอะเลย เดาถูกซะด้วย มันจัดเป็นประเภทหมวดหมู่ มีXSS ML XL XXL แล้วก็เครื่องหมายตกใจสองอันไม่รู้จำไม่ได้แล้วว่าเครื่องหมายเขาเรียกว่าอะไร โอเค ต่อมาแล้วก็มีฉลามเสือด้วย เคยจำได้ว่าเล่นไปคลิปหน้า คลิปก่อนดิ คลิปหน้าได้ไงเรา โอเค นี่คือฉลาม นี่คือโอเค ฉลาม มาดูดิว่ามันแต่งอะไรได้บ้าง มีเอ้ย อันนี้มันเป็นแบบมาจากแบบเกม Hungry Shark เวอร์ชันเก่าปะที่มันเป็นแบบ ฉลามหน้าตาแบบเนี้ย เหมือนฉลามขาว แต่ไม่แบบ เป็นแบบฉลามที่มันแบบหน้าตาห่างๆตัวอะไรประมาณนั้นอะโอเค เป้าหมายของวันนี้ก็คือตัวนี้แล้วกันนะ โอเค มาดูซิว่าเราทำอะไรได้บ้าง มีอัปเกรดฉลามด้วยเหมือน UI มันจะดูง่ายกว่า ฮะ ไป Pacific Island มีทะเลจีนใต้ ทะเลอาหรับ แล้วก็อาร์กติก ทะเลอาร์กติก อยากไปทะเลจีนใต้ยังวะ จะเจอเจ๊กกี่คน มาดูกันซิ มาดูกันซิ let's go ตกลงมาจากฟ้า ตกลงมาจากฟ้า ให้ทายว่ามันคืออะไร มันก็คือฉลาม มันคือฉลามร้ายโกลัดอีกแล้ว เล่นเกมเหี้ยอะไรก็ต้องเป่าไมค์อะ รู้สึกว่าแบบแม่งช่วงนี้แม่งวนเวียนอยู่กับฉลามเหลือเกินท่านผู้ชมน่าจะแบบอยากกินซีฟู้ดละแม่งช่วงนี้เล่นแต่เกมปลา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 ฉลาม โอเคหลังจากนั้นก็เก็บเพชรได้เพชรมาแล้วได้เพชรมาแล้ว โอเคอันนี้โอ้ดูกราฟิกน้ำนี่สิ ดูนี่สิผมไปอยู่ไหนมากราฟิกน้ำแม่งโคตรสวยสวยกว่าเกมฉลาม Hungry Shark Evolution อีก น้ำแม่งโคตรสวยโคตรดีโคตรแบบดีเลิศประเสริฐสีดีงามเหลือเกิน ดูแล้วเพลินตาเป็นคลื่นเป็นคลื่นไม่เหมือนเกมอันนั้นมันเป็นแบบเหมือนแอนิเมชันที่ล็อกไว้แล้วแล้วก็มีแบบน้ำกระเซ็นเฉยๆแต่อันนี้น้ำมันขยับตามตัวได้ กูนี่แหละเจ้าสมุทรไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมา จูบปากแล้วกูก็ตายเลย ตายครั้งแรกตายครั้งแรกเกมนี้ตายครั้งแรก มันคงจะไม่ตายง่ายเหมือนเกมนั้นนะ แฟตแบงตาย10 รอบ แล้วก็เป่าไม้ PTSD จัด ดูดิเกมนี้แป๊บเดียวได้500แล้วไม่เหมือนเกมอันนั้น แม่งเล่น <laughs> เล่นแม่งเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าจะได้500หรือ100 เกมนี้แม่งฟาร์มง่ายเป็นแบบ เหลือเฟือเลยอ่ะแบบแม่งโคตรฟาร์มง่ายเลยเฮ้ย คลิป EP หน้า ก็คงเป็นเกม <laughs> แบบนี้แหละอาจจะเป็นเกมมังกรหรืออาจจะเป็นเกมฉลามแบบเมื่อกี้ อีกก็ได้2คลิปอะนั่นแหละแล้วก็อาจจะเป็นเกมนี้ EP 2ก็ได้ใครจะไปรู้ <sighs> กูตายละ โอ้ยอีเหี้ยขี้มูกเปื้อนโทรศัพท์กู เว้ยเกมนี้มันตัดค่อนข้างจะน้อยแหละเพราะว่ามันไม่ค่อยมีแบบฉากอะไรน่าเบื่อน่าเบื่อส่วนใหญ่แบบอะไรมันจะแคบแล้วก็แบบมีตัวอะไรเยอะๆ ให้กิน นั่นแหละแล้วก็เหมือนจะเป็นฉลามโบราณเลย แล้วก็ ชื่อนี้ฉลามมาแล้ว เงินเราก็พอซื้อตัวนี้ได้นี่หว่าแต่ไม่อยากให้คลิปมันจบเร็วเกินนี่เพิ่งแบบ5 นาทีกว่าเอง นะไม่อยากให้คลิปมันจบเร็วเกินแล้วก็ มาลองเทสมาหน่อยดีกว่า น้ำลายจะเปื้อนโทรศัพท์กูอยู่เปล่าวะ เฮ้ยเฮียแม่งเปื้อนจริงๆโอ้ยเฮียเฮ้ยต้องเช็ดออกอีกไอ้เวน โทษฉลามครับผมไม่ผิด โทษฉลามเลยโทษฉลามเลย อารูมารีมาหลวงมาตาตุงตวงเฮ้ยเฮียเจอทำแล้ว <laughs> ไอ้เฮียร้องเพลงตาตุงตวงแก้วเหงากูเจอทำเลยโกลัชอีเกอไอ้เฮียมาดิไม่กลัวเอาไอ้เฮีย พังไม่ได้อีกู อู้ อู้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 เป็นเฮียอะไรสัตว์ โอเค กูบางทีกูไม่เข้าใจตัวเองนะ ว่ากูจะทำไปทำไม ทะเลนี่มันเป็นของกูแล้ว easy เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ <sighs> ให้ภาพมันเล่าเรื่อง สวัสดีไอฉลามตาหวานกูมาแล้ว yes go let's go ดีวะ let's go เฮียดาบีบีโอเค <sighs> ตบมือตบมือซะไอ้น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลองเล่นสักตาก่อนนะเออเกมนี้ฟาร์มง่ายจัดเลย นึกว่าแบบมันจะยากเหมือนเกมนั้น เอาเป็นว่าเกมนี้มันฟาร์มง่ายกว่าเป็นแบบเป็นโหลเลยอะเออนั่นแหละเค Arctic Ocean ลองเล่นแป๊บ อ่ะ โอเคเล่นไม่ได้ ไม่ได้ต่อเน็ตโอเค กูมาแล้วบอย โอเคมาดูกันว่าฉลามตัวนี้ทำอะไรได้ โอเคมันกินคนได้ แล้วมันก็กินปลาได้ โอเค คูณ2โอ้โหโกลัดโอ้โหมาโคตร ทำไมมันขึ้นหลอดไวอย่างวะเนี่ย โอเคหลังจากนั้นก็กินกินกินอาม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 ทำเป็นเมล story อ้าวเฮียแป๊บเดียวก็โกลัดเลยเนี่ยงั้นแดกแม่งแดกแม่ง easy ช่วงนี้รู้สึกว่าไมค์มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เลยอย่างตอนนี้ผมเจ็บคอด้วย แล้วก็หวังว่า ผมลง2คลิป1วันมันเป็นแบบวันที่ยากมากสำหรับผม โอเคงั้นก็เอาเป็นว่า วิ let's go ตึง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  let's go ตึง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 เล่นเฮียอะไรเฮียโอเคคลิปนี้ก็ทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้แหละเป็นคลิปสั้นๆออกมา2คลิปนะส่วน คลิปยาวคลิปต่อไปก็ รอดูแล้วกันว่ามันจะเป็นคลิปอะไรก็ นั่นแหละก็น่าจะเป็นเกมอื่นอื่นๆละที่มันจะแบบ แนวนี้ก็หนึ่งอย่างน้อยก็1คลิปแหละโอเค ก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วเอาเฮียฉลามเฮียอะไรมานะโคตรแห้งคลิปนี้ทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละโอ้ดูมันแลบลิ้นดิ